สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยกับดารวิชาภาษาไทยนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยคนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนลองช่วยกันบอกนะคะว่าแต่ละประโยคเป็นประโยคชนิดใดนะคะ ฉันกินก๋วยเตี๋ยวเป็นประโยคชนิดใดคะ ประโยคบอกเล่าคือบอกให้ผู้อื่นได้รู้นะคะ ต่อมาใครร้องเพลง มีคำว่าใครอยู่เป็นประโยค ถูกต้องค่ะ เป็นประโยคคำถาม ปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะ เป็นการบอกประโยคว่าเช่น ฉันกินก๋วยเตี๋ยว เป็นการบอกว่ามันเป็นประโยคอะไร ประโยคบอกเล่าคือประโยคสิ่ง ที่บอกให้ผู้อื่นได้รับรู้ แต่ถ้ามีคำว่าใครอยู่นะคะ อะไรที่ไหน ก็คือเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ เรามาดูอีก น้องไม่ชอบดื่มนม เป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งมีคำว่าไม่อยู่ในประโยค ถ้ามีคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้ อยู่ในประโยค แสดงว่าประโยคนี้คือประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ต่อมา เธอชอบดอกไม้ชนิดไหน เธอชอบดอกไม้ชนิดไหน มีคำว่าไหนอยู่ในประโยค นักเรียนว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะ เก่งมากค่ะ ประโยคคำถามนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งประโยค ประโยคสุดท้าย ส้มตกลงจากต้น ส้มตกลงจากต้น แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ เป็นประโยคบอกเล่าก็คือบอกว่าส้มตกลงจากต้นนะคะ ไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ เพียงแต่บอกว่าให้ผู้อื่นได้รับรู้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ประโยคและการแต่งประโยคนะคะ ประโยคหมายถึงอะไร ประโยคก็คือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงต่อกันให้ได้ใจความ โดยมีส่วนประกอบก็คือ มีภาค ภาคอะไรคะ ภาคประธานก็คือประธานนั่นเอง และภาคแสดง ภาคแสดงก็คือกริยาและกรรมนะคะอ่ะประธานคืออะไร ประธานคือผู้กระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือชื่อคนนี่แหละ คน กริยาคืออะไร กริยาคือการกระทำนะคะ เช่น วิ่ง เดิน นอน เป็นต้นนะคะ ต่อมากรรม กรรมคือผู้ถูกกระทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ ประธานรู้แล้วว่าคือผู้กระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ กริยาคือการกระทำ กรรมคือผู้ถูกกระทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเกี่ยวกับในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะไม่สั่งการบ้านนะคะ จะเป็นการให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ เกี่ยวกับในคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของประโยค ให้นักเรียนดูประโยคนะคะว่าประโยคบอกเล่าเป็นยังไง ประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเป็นอย่างไรนะคะ และก็ให้นักเรียนได้ดูเกี่ยวกับประธานคืออะไร กริยาคืออะไร และกรรมคืออะไรนะคะ เดี๋ยวในวันจันทร์เดี๋ยวเราจะมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะสำหรับวันนี้ในวิชาภาษาไทยไม่มีการบ้าน พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ